เฟี๊ยต มธุกร สามีโอภัคจีราประกาศข่าวร้าย ตระกูลฮั่วเซ่งเฮงสูญเสียครั้งใหญ่ ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อเฟี๊ยต มธุกร พัสวงศ์ทายาทรุ่นที่สามของร้านทองฮั่วเซ่งเฮง อีกทั้งยังเป็นสามีของโอภัคจีรานักแสดงและพิธีกรชื่อดัง นั้นก็ได้ประกาศข่าวร้าย ตระกูลฮั่วเซ่งเฮงว่าคุณพ่อเสียชีวิต โดยเฟี๊ยต มธุกรนั้นได้โพสต์ภาพคุณพ่อผ่านอินสตาแกรมระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษว่า Love you Dad till we meet again แปลว่า รักพ่อนะแล้วเราจะพบกันใหม่ ท่ามกลางเหล่าคนในวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความเสียใจกันอย่างมากมาย โดยหลายๆคนคงทราบกันดีว่าฮั่วเซ่งเฮงนั้นเป็นร้านขายทองเก่าแก่บนถนนเยาวราชที่มีอายุกว่า เจ็ดสิบ ปี แม้ไม่ใช่ร้านทองร้านแรก แต่ก็ถือเป็นร้านทองผู้บุกเบิกถนนเยาวราชในยุคแรกๆที่สร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักของประเทศไทย สุดท้ายทีมข่าวไทยนิวบันเทิงขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ